ปปง.สั่งอายัดบัญชีมูลค่า 5.3 พันล้านบาท เอี่ยวฉ้อโกงหุ้นมอ สำนักงาน ปปง.สั่งอายัดทรัพย์สินของนายอภิมุข บำรุงวงศ์และพวก ที่เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงซื้อขายหุ้นบริษัทมอร์รีเทิร์น วงเงินกว่า 5.3 พันล้านบาท เป็นเวลาไม่เกิน 90 วัน ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 นายเทพสุ บวรโชติดารา รองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน กล่าวว่า ปปง. ได้ดำเนินการอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวของนายอภิมุขและพวก ซึ่งมีพฤติการณ์เข้าลักษณะเป็นความผิดมูลฐานตามมาตรา 3 วงเล็บ 18 แห่ง พ.ร.บ.ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 สำหรับทรัพย์สินที่อายัดไว้อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทหลักทรัพย์ 15 แห่ง โดยเฉพาะเงินหรือหุ้นของนายอภิมุขที่ซื้อต่อเนื่องจากการขายหุ้นมอในบริษัทหลักทรัพย์ 2 แห่งมูลค่าราว 444 ล้านบาท รวมถึงบัญชีของผู้เกี่ยวข้องรวม 34 รายการ มูลค่ารวมทั้งสิ้น 5,376 ล้านบาท